อันนี้คือเพิ่งจะออกมาเลย
เพิ่งออกมาเมื่อกี้เลยค่ะมาถึงเมื่อกี้เลย
อยู่ที่บ้านมากี่วัน
4 วัน
ทำไมเพิ่งตัดสินใจออกมาคะ
ไม่มีใครเข้ามาเลย <laughs> ออกไม่ได้แล้วก็เด็กด้วยลูกด้วยเหนื่อย รถอะไรไปหมดเลยแล้วก็สงสารลูก
ปีนี้ถือว่าเป็นปีแรก
ปีแรกเลยค่ะที่แบบท่วมหนัก
ขนาดนี้
ใช่
บ้านเราเสียหายเยอะไหม
เยอะ
ชั้นสองชั้นด้วย
ถึงชั้นสองมีบันไดประมาณ5 ขั้นก็ถึงชั้นสอง
อุ้ยเออ
ใช่ ปกติอันบ้านมันเป็นเนินสูงแล้วก็แบบไม่คิดว่าจะท่วมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบ อยู่ที่บ้านก่อนเพราะว่า
มันมีการส่งสัญญาณให้เราได้เตรียมตัวไหมคะ
มันไม่ได้ส่งขนาดนั้นอะแบบ คือเหมือนที่ตรงที่เราอยู่อันมันไม่เคยท่วมเลยอันนี้แบบปีแรกที่ท่วมอะไรเงี้ยแล้วก็รอมาตลอดแบบรอคนเข้ามาอะไรเงี้ยไม่มี
อืม สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันแบบ อาจจะสะเทือนใจเนาะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้คือการไม่ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ลูกก็ห่วงแบบ อันนี้ก็หนูก็ยังเด็กไงแบบสมบัติอะไรก็ห่วงอะไรเงี้ยแบบ ห่วงไปหมดตอนนั้นแต่ว่าก็ เหมือนเราอยู่จุดที่แบบเห็นขนมลอยตามแม่น้ำก็ต้องลงไปเอามาเพื่อให้เด็กกินอะไรเงี้ย
เอา ขนมที่ลอยน้ำให้น้องกินเพราะมันไม่มี
ไม่มีแล้ว ใช่ข้าวก็เพิ่งได้กินเนี่ยค่ะ
เหมือนกับเราต้องหนีตายแบบหนีทำทุกอย่าง
ใช่
เออ
แบบต้องทำทุกอย่างอะไม่งั้นก็ อด
แล้วนอนหลับอะไรกันยังไงในตลอดสี่
นอนไม่หลับเลย <laughs> เพราะว่าเหมือนพอตอนกลางคืนอะฝนจะเริ่มตกหนักแล้วเราก็ต้องมาลุ้นว่าน้ำจะถึงชั้นสองไหมอะไรเงี้ยเราต้องคอยตื่นมาดูตลอดบางครั้งก็ตื่นมาดูว่ามีหน่วยอาสาเข้ามาไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ไปถามหลายคนชาวบ้านบอกปีนี้ไม่ไหวไม่ไหวเกินตาย
ไม่มีใครไหวเลยตอนนี้ทุกคนข้างบ้านแล้วเขาก็รอการช่วยเหลือหมดเลยใช่
อืม
แบบ เพิ่งได้รับการช่วยเหลือวันนี้
อืม
ก็เลยได้ออกมา